วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมีอันดับโลก เอฟ ไอ วี บี หลังแข่ง เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามมีอันดับโลกอย่างเป็นทางการ หลังลงแข่ง เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม พร้อมด้วยอีก สอง ชาติอาเซียนมีแรงกิ้งโลกเช่นกัน จากกรณีที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ไม่มีอันดับโลกอยู่ใน เอฟ ไอ วี บี Women's Volleyball World Ranking ล่าสุดหลังจากที่ลงแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge Cup ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองเกลซิกประเทศอินโดนีเซีย ทัพลูกยางสาวเวียดนามมีอันดับโลกอย่างเป็นทางการแล้ว ผลงานของเวียดนามลงแข่ง เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ไป สาม เกม ชนะมองโกเลีย สามต่อศูนย์ เซต ชนะอุซเบกิสถาน สามต่อศูนย์ เซต ชนะอิหร่าน สามต่อศูนย์ เซต ส่งผลให้มีคะแนน หกสิบแปดจุดเจ็ดสอง คะแนน อยู่อันดับ ห้าสิบสอง ของโลก ขณะที่ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียมีแรงกิ้งโลกแล้วเช่นกัน ฟิลิปปินส์อยู่อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ของโลก ส่วนอินโดนีเซียอยู่อันดับที่ หกสิบสี่ ของโลก สำหรับวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge Cup ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม จะพักแข่งขัน หนึ่ง วัน ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะกลับมาชิงชัยกันต่อในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งในเกมนัดสุดท้ายของรอบที่ สอง รวมไปถึงในรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ โดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบแบ่งกลุ่มรอบ สอง กลุ่ม F แปดนาฬิกาสามสิบนาที อิหร่านพบอุซเบกิสถาน สิบสี่นาฬิกาไต้หวันพบเวียดนาม กลุ่ม E สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ฟิลิปปินส์พบออสเตรเลีย สิบเก้านาฬิกาอินโดนีเซียพบอินเดีย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ